วันนี้นะครับผมจะพามาเยี่ยมบ้านเพื่อนปุ๊นะครับนี่ หลังนู้นเป็นหลังเก่านะครับทางนู้นฝั่งทางนู้นนะครับเป็นหลังเก่านะครับ หลังเก่าน่าอยู่มากนะครับมีสระว่ายน้ำมีอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับแล้วก็ หลังนี้เพิ่งขึ้นได้ไม่นานนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกันนะครับ ว่าไงเพื่อนกำนันปุ๊ เฮ้
ครับ โอ้เพิ่งตื่นไปฉีดยาฆ่าหญ้ามาเมื่อเช้า
นี่ เพิ่งตื่นนี่ วันนี้ศาสตร์ลาวเลยแวะมาหา รู้ว่าศาสตร์ลาว เพื่อนเราก็เป็นลาวเราเป็นเขมร
ข้าวต้มข้าวต้มลองชิมข้าวต้มดู
ไหนมีถั่วเหลืองไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยว โอ้โหแล้วใครนอนที่นี่ ไอ้พวกแก๊งเด็กดื้อนี่ก็ไปพาไปไหนด้วยไม่ได้เลย
นอนยังยากเลย
ไม่รู้หนอเดินได้ทุกที่
นี่
เป็นเทพเนาะ
นะครับ
เล่นดูก่อน
ปุ๊ไอ้กระถางนี่ว่าทำไมเยอะแยะมากมาย
เขาเรียกว่า
หรือมันเหลือปุ๊
แกจะเอามาไอ้ทำอะไรไม่รู้นี่
เหรอ
แต่มีแผนอยู่
เฮ้ย
ไม่มีที่เก็บ
พาขึ้นไปดูข้างบนหน่อยวะ
ไม่มีที่เก็บ
ไปเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนหน่อย
เอานั่นออกให้กับแก้มนั่นโดดไม่เห็นหมูบอก
เอาส้มตำไหมกับแก้มอ่ะ
ได้หมด
หมูตัวนั้นนะเอา หมูลวกนะ
ชึบ
เป็นไรกับแก้ม
เฮ้ยมาดูบ้านนาปุ๊หน่อยเร็ว
ไอ้หมูละท้องกันก็เอาออกลวก
เฮ้ยเบ็ดเสร็จหมดกี่ล้านมาเพื่อน
โอ้ มันสดสองตัวอยู่
2 ล้านกว่าเลยเหรอโอ้
โอ้มันห่อนเลย
โคตรกว้าง
โห
เอ้ยช่าง นี่ครับ
โคตรสวยอะ
ที่นอน
อู้
อันนี้
ใครนอนอยู่นี่วะหำ
บางทีก็เราก็มานอน
อันนั้นห้องน้ำเปิดไป
ห้องน้ำ
ห้องน้ำมีสองข้าง
ทะลุมันมี
ห้องน้ำทะลุกัน
ใช่
นี่นะครับ
ไฟสองระบบตัวนี้
ไฟสองระบบเนาะใครเดินไฟให้
ช่างกอเลย
ไอ้กอเรานะ มึงไว้ใจมันขนาดนั้นเลย
ร้อยทั้งอันเลย เราก็ช่วยกันร้อย แล้วก็ ทำ
นี่คือห้องน้ำ
อันนี้มันเป็นน้ำประปา
น้ำประปา
ที่เรา
ว่ะ นี่
นั่นแหละ
มีที่อาบน้ำข้างหลังด้วยเนาะ
แต่ตรงนี้ช่างทำไม่ดีเนี่ย
ชักโครกนะครับอันนี้อาบน้ำฝักบัว
ไม่แก้ไข
หรือเหนื่อยๆมาก็
ช่างทำไอ้เด็กทำไม่ค่อยดี
แล้วก็เหนื่อยๆมาก็ลงอ่างได้
แกจะเอา ให้แกมาแก้ไข
ล้างหน้าแปรงฟันนี่ได้หมด
ได้
ห้องเมื่อกี้นะครับทะลุมาฝั่งนี้
สองอย่าง
เป็นห้องน้ำรวมต้องล็อกด้วย
มีที่อาบน้ำข้างนอกด้วยเนาะ
นะพาไปดูสิเจ้าปอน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 เองเหมือนเคยมาเลยว่ะ
ไม่เขาเรียกว่าเดินสำรวจก่อนแล้ว
น้ำ
อู้
อันนี้ไฟข้าง
เฮ้ยตรงนี้จัดเลี้ยงสังสรรค์ได้เลยนะเว้ยเฮ้ย
นี่ใช่
แล้วกูที่อาบน้ำข้างนอก
เราจะเดินท่อ
มีที่ล้างตัวอาบน้ำข้างนอกนี่
ที่
นี่อาบ
ก็
อาบน้ำ
ได้เลย
ซักพงซักผ้านี่ อาบน้ำข้างนอกไอ้เมฆมึงมาอาบน้ำก่อนมาเมฆ เมฆ เมฆ เฮ้ โอ้ไม่ธรรมดานะครับนี่
ยังไงพวกเป็นปั๊ม automatic
เบ็ดเสร็จ2 ล้านกว่าเนาะหำเนาะ นี่ automatic
แต่ว่ามันสีไม่เหมือนบ้านเขา
เออทำไมสีเป็นสีงี้ปะปุ๊ เฮ้ยตรงนี้มันกี่งานมะ
ประมาณไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งโอ้โหไร่หนึ่งนี่ว่า
อันนี้เอาพลาสติกไอ้ที่ห่อโฟม เวลาถูกความร้อนมันละลายเข้ากันทีนี้มันจางเลยอันนี้ยังไม่ได้ทาเก็บงานเลย
เออ อืม
ช่างทาสี
สวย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 นะครับ
เออมันถูกคนเก็บงานเนี่ย
ทำยังไงเราจะมีวาสนาได้อยู่บ้านดีๆแบบเขามั่ง
เก็บเงิน
ปุ๊อันนี้สารไทยล้วนๆสารไทย
เออสันไทย
เชอร่า
อันนี้เชลา
เออว่ะ
โอ้อันนี้ไม่ได้แกะตั้งแต่ที่แรกที่นี้มันติดเลยนี่เนี่ยตัวนี้มันต้องแกะตั้งแต่ที่แรก
ไอ้หนู
ทีนี้มันถือความร้อนอันนี้แล้ว
เดี๋ยวจะบอกให้เอาไดมาเป่า
นะ
ไดมาเป่าแล้วมันจะร้อน
มันเป็น
อันนั้นขูดออกได้
มันลอกแต่ที่แรกเขาไม่ได้ลอกโอ้
เออ
ช่างไม่ได้ลอก
เออ
ช่างไม่ผ่านมาตรฐาน
อันนี้สวนยางใคร
มันทำหลายคน
โอ
แต่สวนยาง้ข้างบ้านครับ
สิ่งแวดล้อมข้างๆเย็นสบายนะครับ
อันนี้ว่าจะต่อท่อยังไม่ได้ต่อเลย
มีใบยางตกมาที่นี่ด้วย
ต่อลง
เออ
ถึงแล้วนี่ถึงไหน
ปุ๊แล้วไม่ต่อลงแล้วมันระบายไปทางไหนอะ
ปึ๊บแล้วก็จะลงไปนี่ไปนี่
กำนัน อ้าว ไม่ตอนเนี้ยถ้าฝนตกอย่างเมื่อเช้าอะ
ลงนี้
ลงนี้มันลงไหนอะไหน
แล้วมันก็ไปนี่ตามรู
ไหน
นี่จะเอามานี่ที่นี่นี่จะต่อมานี่
โอ้ยกล้องกูปวดหัวหน่อยเออ
จะต่อมาอ้อมมานี่เนี่ยล็อกมานี่เอาลงหั่น
นี่ไงรูลง
อืม เออรูลงนี่
รูน้อยยังไม่ได้ รูนี่นู่นมีทุกจุดมาตก
โอ้นี่ไงก็ลงทาลงไอ้นี้ปุ๊ลง
มาทุกจุดนู่นตามจุด
เออลงสารไทยลงสังกะสีเนาะ
ตามจุดแล้วตรงนั้นก็เป็นห้องนอน
อ๋อเออว่ะ
ตรงนั้น
เฮ้ยกางเต็นท์นอนสบายๆหรือไม่ก็มาพักผ่อนเออ
บรรยากาศดีตอนคืน
เฮ้ยทรงนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรวะ
ก็ modern ธรรมดานั่นแหละ
เออ modern เนาะแต่เป็น
ว่ามันเป็น modern สูงอ่ะ
เอออันนี้ก็
สูง
ห้องครัวนะครับนี่ ทันสมัย
ว่าจะติดแอร์ยังไม่ได้ติดแอร์เลย
ติดทั้งบ้านเลย
มันจะติดสองตัว
เลย
ไอ้กอเดินสายเอาไว้จุดหนึ่งแล้วก็ข้างในจุดหนึ่ง เนี่ยประมาณนี้แหละตัวนี้ติดตั้งตัวนี้
นี่ อืม
ตัวใหญ่โล่งออกมา
อืม
แล้วตัวในห้อง มันก็ร้อยสายไว้
ตู้เย็นนะครับนี่ บอกไว้ก่อนเผื่อไม่มีใครรู้จัก
ชีสมีแต่นะตัวนี้
ต่อเทียนวันเกิดดีกว่า
ทำเดียววุ้นได้เลยนี่
เลย
ไม่รู้ภายใน
ไหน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 
มันภายใน30 นาทียี่ห้อนี้
เลย
วุ้น
โอ้นี่ไงเนาะ
มันจะทำวุ้นได้เลย
เออว่ะเออว่ะดูนี่มาแต่หัววันว่ะ
เทียนวันเกิดด้วย
โอเคไปคุยกันข้างล่าง
ดูเตาไฟฟ้า
Happy birthday to you
<laughs> เดี๋ยวก็มบเลย
อ๋อนี่มันเกิดมาโคตรเท่เตาไฟฟ้า
ไปปิดตัวหนู โอ้โหสบายเลยว่ะไม้ฝาเชอร่า
มันสูงตัวนี้เขาทำสูง
ไม่ถ้าพูดแบบ
4 เมตร
ง่ายๆเนาะปุ๊
ทำ4 เมตร
คื อบ้านทรงสวยแต่เราใช้วัสดุเป็นวัสดุรุ่นใหม่เป็นพวกไม้ฝาเชอร่าใช่ไหม
อ่าใช่
เออเพราะว่ามันแทนไม้ตัวเก่าได้เดี๋ยวนี้ไม้ตัวเก่ามันหายากแล้วเนาะ
หายากมาก
เออแล้วเราใช้ไม้ฝาเชอร่าเลย ทนไหม
ทนตัวนี้ทนอยู่ในร่ม
เลย
ฝนสาดฝนอะไรก็ทน
ไม่มีแตกไม่มีผุ
ไม่ไม่ไม่แตกแล้วก็เปลี่ยนง่ายด้วยเปลี่ยน
เลย เอออ่ะแค่นี้ก็โอเค
เส้นแล้วก็อันนี้ได้อันนี้ช่างเลดเขาทำอยู่เขามาวัดเรียบร้อยเขาจะมา
เดี๋ยวนี้นะครับ วัสดุก็
เขาไปทำอยู่เดี๋ยวนี้
ค่อนข้าง ดัดแปลงง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้ไม้เหมือนแต่ก่อนนะครับ
อย่าห้ามหนูอย่าห้ามหนู
นี่ ไม้ฝาเชอร่าสารไทย
อย่าถีบนะ
บวกปูนซีเมนต์กระเบื้อง จบโอ้บันไดค่อนข้างชันนิดหนึ่งนะครับ บันไดชันนิดหนึ่งว่ะปุ๊
ว่ากูวิ่งหนีแล้วถ้าเห็นรถตัวสีดำนี้ขึ้นมาปุ๊บกูวิ่งรถขึ้นเลยกูปีนบันไดหาเองบอกแค่นั้น
กูแม่งวิ่งเลยว่ะ นายเจ้ากุ้ยเรา
บ้านสูง
เอออ่ะโอเคไป
กินเลยโค้ก
ไปนู่นมี เดี๋ยวไปดูโอ้ยบันไดชันจริงว่ะ ไอ้เมฆเองชันไหมลูก
บันไดเหมือนชั้นมันไม่เท่ากันเนาะ
นี่ ตรงนี้ก็เป็นด้านล่างอู้เย็นสบายขณะนี้เวลา5:40 นาที
เป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำ
10 20 25ครับ
ตรงไหมของเราตั้งไหน
ตั้งตรง อันนี้ก็เป็นห้องครัวเนาะข้างล่างเนาะ เออ
มีสองห้อง
นี่ โอ้นี่ปลาเปลือเยอะแยะเลย แสดงว่าแกเกษียณอายุแกกลับมาอยู่นี่นี่หว่า
โก้ โก้ไม่ดื้อหรอกแต่ว่าถ้าตัวเมีย
ห้องน้ำสองห้องนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตชม
อันนั้นห้องอาบน้ำ
ห้องอาบน้ำนะครับ
ห้องน้ำแบบใส่กระจกโคตรที่
อันนี้ เดี๋ยวหนู
กระจกอาจจะเป็นกระจกดำ
อันนี้เออเอออันนี้ เออ
กระจกคนมอง
เอ้ย
อันนี้ก็ห้องน้ำหรือ
เห็นอะ
bathroom นะครับ bathroom นะครับ เรียกง่ายๆนะครับ
ใส่กระจกแบ็คกราวด์
ถ้าเป็น toilet ก็คือสุขา
ไฟมันเลยจะเปิดออกมาเป็นสีเหลือง
สาธารณะ โอเคนะครับ ก็วันนี้มาเยี่ยมชม บ้านเพื่อนนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ